สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนครับ แจ้งข่าวดีกว่า ตอนเนี้ยมหาลัยออกข้อสอบนะ เปลี่ยนมือแล้วนะ จากเดิมเนี่ย ใครที่เคยติดตามผมนะ ผมก็ลงข่าวให้ฟังแล้วแหละว่า เป็นเดิมนะ เป็นมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมือแล้วนะครับ ไปเป็นมหาวิทยาลัยบูรพา ก็ขั้นตอนระบบราชการอ่ะ อันเนี้ยเราไม่ต้องไปพูดถึง เราสรุปข่าวเลยว่าเปลี่ยนไปเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาแล้ว ตอนนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วด้วยงบ 82 ล้าน 5 แสนบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนกำหนดการเนาะ ฟังนะ กำหนดการนะครับว่าจะมีการรับสมัครวันไหน จะมีการเปิดสอบตำแหน่งไหนอะไรบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูล มีข้อมูลแค่ว่าประกาศผู้ที่เขาเรียกอะไร ผมจะใช้คำว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดสอบ เพราะว่าเขาจะออกข้อสอบดำเนินการในการจัดสอบแข่งขันทุกอย่างอะนะครับ ทั้ง 10 เขตทั่วประเทศ เป็น ม.บู เนาะ แล้วก็กำหนดการเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะออกมาช่วงไหนนะครับ ถ้าใครติดตามช่องผมเนาะ ทุกๆช่องทางนะครับ ผมจะอัปเดตให้ฟังตลอดนะครับ รับรองไม่มีตกข่าวแน่นอน โอเคนะ ส่วนคนจะสอบนะครับ ก็เตรียมตัวเรื่อยๆเนาะ เตรียมตัวเรื่อยๆ อย่ารอให้เขาประกาศสอบแล้วค่อยมีการอ่านหนังสือเนาะ อันนี้ไม่เอานะครับ เพราะว่าคนสอบแข่งขันเยอะนะครับ ข้อสอบถามว่ายากไหมก็ระดับหนึ่งครับ ม.บู นะครับ ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับว่าหินมาก แต่ว่าอาจจะแบบออกกว้างๆนะครับ ก็ต้องอ่านหนังสือแบบกว้างๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตนะ ออกข้อสอบยังอยู่ในขอบเขตนะครับ ของ ม.บู อะนะครับ ส่วนพวกกฎหมายอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะออกกว้าง แต่ออกไม่ลึก ประมาณนะครับ โอเคนะ รอบนี้ต้องรอดูนะครับว่าตัดคะแนนภาษาอังกฤษคิดว่าน่าจะแน่ๆแหละ 50% นะครับ จะต้องสอบภาษาอังกฤษให้ผ่าน สมมติว่ามันมีข้อสอบภาษาอังกฤษ 20 ข้อเนาะ ก็จะตัดเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยต้องทำให้ได้ 10 ข้อขึ้นไปนะครับ ถึงจะถือว่าผ่าน แล้วก็เก็บภาค ก น่าจะต้องเก็บได้แหละรอบเนี้ยนะฮะ ก็อาจจะเก็บภาค ก ได้ไปสอบรอบต่อๆไปได้นะครับ ของการสอบเนาะ ไปบรรยากาศที่บ้านนะครับ ที่ทุ่งนา ที่ทุ่งนานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เวลา 7 โมงกว่าๆตอนนี้นะครับ ก็เมื่อเช้าไม่หนาวมากเนาะ 18 องศาครับ ตื่นมา 18 องศาเมื่อเช้า ผมตื่น 6 โมงนิดๆ ส่วนเมื่อวานนี้ ผมก็ตื่น 6 โมงกว่าๆ ก็ 16 องศา เมื่อวานหนาวกว่า วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับผม ฝันดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีอีกคลิปนึง เดี๋ยวหาอะไรมาลงก่อนนะครับ วันนี้อัปเดตข่าวให้ฟังเฉยๆนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ